เลี้ยงแล้วไปไม่รอดเลี้ยงสายโตเร็วแล้วไปไม่รอด
อืม อืม
เลี้ยงไม่ได้
อืม
เลี้ยงไม่จบขอบเยอะเลยนะเรื่องระยะเวลาการโตที่ช้ามาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ร้อย ยี่สิบร้อยห้าสิบได้เลย
อืม ในเรื่องของฝั่งการโตเงี้ยค่ะเอ่อตอนนี้ พี ดี จี ของพี่ไผ่อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่เป็นค่าเฉลี่ยก็ได้ค่ะ
ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า ประมาณนั้น
อืมเออแล้วแล้วแล้วอย่างในส่วนของอาหารเนี่ยค่ะจำเป็นไหมว่ากุ้งสายพันธุ์ทนเราจะต้องอัดอาหารที่มีโปรตีนสูงๆเลยหรือว่าพี่ไผ่ใช้โปรตีนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับการเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทน
ที่ใช้อยู่เป็นโปรตีนต่ำเป็นอาหาร โปรตีนสามสิบหก
อืม
โปรตีนต่ำ
ค่ะ
ผมต้องการลดไซส์ภายใน สี่สิบห้าวัน
อืมอืม
ตอนนั้นกุ้งผมอยู่ที่สามสิบสองตัว
ค่ะ
ก็เลยสอบถามทาง ทางพวกทางกลุ่มทางกลุ่มที่ที่ที่อยู่ด้วยกันที่ช่วยก็มีแนะนำมาให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูเป็นแอมิโค
ค่ะ ค่ะ
ของสายทนนะฮะเก้าสิบเก้าวันสามสิบสี่ตัวก็ก็โอเคอยู่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ในระยะเวลาเท่านี้ก็ปิดบ่อไปสวยงาม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รู้รอบบ่อ
รู้รอบบ่อ
รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะโดยวันนี้กระแตและ
น้องเตยค่ะ
มีเรื่องที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับของการเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทนนั่นเองค่ะว่าเคล็ดไม่ลับที่จะทำยังไงให้กุ้งนั้นโตไวนะคะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะที่มีประสบการณ์จริงจากบ่อเลยนะคะเป็นใครคะน้องเตย
พี่ไผ่โฟคิงค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
แล้วที่นี่พิเศษยังไงบ้างคะน้องเตย
ค่ะพี่ไผ่นะคะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนาะเป็นลูกค้าของน้องเตยอยู่เขตนครปฐมค่ะพี่แต่
อืม
ซึ่งพี่ไผ่เลี้ยงความหนาแน่นค่อนข้างสูงซึ่งที่พี่ไผ่ปล่อยกุ้งก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวต่อบ่อขนาดแค่สามงานค่ะพี่
หืมถือว่าเป็นความหนาแน่นที่ค่อนข้างสูงเลยสำหรับพื้นที่ที่เป็นความเค็มต่ำนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่แต่
แล้วผลการเลี้ยงของพี่ไผ่เป็นยังไงบ้างคะน้องเตย
ค่ะผลการเลี้ยงของพี่ไผ่นะคะก็คือปิดที่ไซส์ยี่สิบเจ็ดตัวต่อกิโลค่ะพี่แต่ซึ่ง
อืม
ได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่แต่
โหค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีพี่ไผ่ค่ะกระแตรบกวนพี่ไผ่ช่วยแนะนำสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมกรเลิกภูมิเนตรนะครับ หรือไผ่โฟคิงเกษตรกรนครปฐมนะครับ ผู้เลี้ยงกุ้งขาว
ค่ะพี่ไผ่เริ่มเลี้ยงกุ้งหรือว่าเข้ามาสู่วงการกุ้งมาแล้วประมาณกี่ปีได้แล้วคะ
เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว เข้ามา
อืม
ต่อจากพ่อ
ค่ะ กระแตได้ข่าวมาว่าพี่ไผ่เลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อ เริ่มเลี้ยงตั้งแต่แรกเลยหรือว่าเพิ่งมาเปลี่ยนได้
เพิ่งจะมาเปลี่ยนได้ประมาณสัก เกือบสองปี
อืม ขอสอบถามเหตุผลได้ไหมคะว่าว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนมามาเริ่มเป็นเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทนแล้วเนี่ยค่ะ
ปีกว่า เลี้ยงแล้วไปไม่รอดเลี้ยงสายโตเร็วแล้วไปไม่รอด
อืม อืม
เลี้ยงไม่ได้
อืม
เลี้ยงไม่จบขอบ
อืม
แต่พอมาเริ่มเลี้ยงสายทน รู้สึกดี
ค่ะ
มันมันตอบโจทย์
ค่ะ
คือจับช้าหน่อยแต่เรา
อืม
ปิดบ่อได้มีกำไร
ค่ะ
โอเค
อืม เอ่อตั้งแต่เริ่มเริ่มเลี้ยงสายพันธุ์ทนมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ไผ่พี่ไผ่มีมีเจอข้อจำกัดในการเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์กลุ่มเนี้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
เยอะเลยนะเรื่องระยะเวลาการโตที่ช้ามาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ร้อย ยี่สิบร้อยห้าสิบได้เลย
อืม อืม
อ่า ก็เลยต้อง ปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่ที่พี่ไผ่เลี้ยงมาค่ะณตอนนี้กระแตทราบว่าพี่ไผ่มีมีจับข้อมูลในเรื่องของการเลี้ยงด้วยทีเนี้ยก็เลยอยากจะขอสอบถามหน่อยว่าในในเรื่องของฝั่งการโตเนี้ยค่ะเอ่อตอนนี้ พี ดี จี ของพี่ไผ่อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่เป็นค่าเฉลี่ยก็ได้ค่ะ
ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า ประมาณนั้น
อืม
ได้อยู่
อืม คือถ้ามองในเรื่องของสายพันธุ์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอ่อเรียกได้ว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยเนี่ยค่ะทีเนี้ยกระแตขอสอบถามสักนิดนึงค่ะในในเชิงของว่าการที่จะทำให้กุ้งสายพันธุ์ทน เอ่อในกลุ่มเนี้ยทำให้กับอัตราการโตหรือ พี ดี จี มันไปได้ถึงประมาณ ศูนย์จุดสี่ จนถึง ศูนย์จุดห้า เนี่ยค่ะ มีเทคนิคยังไงบ้างค่ะที่ที่พี่ไผ่เสริมเข้ามาในในการเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทนให้มันเอ่อเสริมเรื่องของการโตได้ดีขนาดนี้ค่ะ
อืม ก็มีเอ่อเรื่องการ ตรวจน้ำแล้วก็เวชภัณฑ์ อย่างก็มีของ แอมิโค ของเอ
ค่ะ
เอส พี
ค่ะ
แล้วก็มีพวกโปรไบโอติกพวกตรวจน้ำเน้นย้ำเรื่องการตรวจน้ำดีกว่า
อืม อืม เออแล้วแล้วแล้วอย่างในส่วนของอาหารเนี่ยค่ะจำเป็นไหมว่ากุ้งสายพันธุ์ทนเราจะต้องอัดอาหารที่มีโปรตีนสูงๆเลยหรือว่าพี่ไผ่ใช้โปรตีนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับการเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทน
ที่ใช้อยู่เป็นโปรตีนต่ำเป็นอาหาร โปรตีนสามสิบหก
อืม
โปรตีนต่ำ
ค่ะเอ่อพี่ไผ่มาใช้อาหารโปรตีนต่ำเนื่องจากเอ่อมีข้อดีในในจุดไหนนะคะพี่
เป็นจะได้ผลเรื่องพวกแอมโมเนียไนไตรท์
ค่ะ
จะน้อยจะไม่สูงเท่าพวก
อืม อืม
โปรตีนสูง
ค่ะ
ค่าน้ำเราจะได้เราจะไม่เสียเรื่องพลังงานการถ่ายน้ำการอะไรเยอะ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ที่ทำก็คือ แค่ดูดเลนแล้วก็เติมน้ำเข้าบางบ้างให้มันให้มันเท่าเดิมแค่นั้นเอง
อืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดการน้ำแบบถ่ายน้ำหนักถ่ายน้ำอะไร
ค่ะ
ด้วยสายทนด้วยแล้วก็เราตอนนี้ที่เราจัดการมากมากก็คืออยากจะให้มันย่นระยะเวลาการเลี้ยงให้มันสั้นลงมาในสายทน
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยต้องใช้เทคนิคบางอ่าพวกนี้
อืม ค่ะ ทีนี้การที่เอ่อเห็นพี่ไผ่พูดมาว่ามีมีใช้ตัวเอนไซม์ก็คือตัวแอสมิโคที่พี่ไผ่แจ้งมาอันนี้คือมันสามารถเอ่อตั้งแต่เริ่มใช้มาเลยอะค่ะ กระแตขอสอบถามหน่อยว่าถ้าเทียบกันกับก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ใช้มันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนสำหรับการใช้กับไม่ใช้ในเรื่องของการโตอย่างเงี้ยค่ะพี่ไผ่
ต้องต้องเล่าจุดเริ่มต้นก่อนคือมันจะมีช่วง
ค่ะ
ที่ตลาดต้องการกุ้งไซส์
อืม
ยี่สิบเก้าตัว
ค่ะ
แล้วเผอิญตอนนั้นผมต้องการลดไซส์ภายใน สี่ถึงห้าวัน
อืมอืม
ตอนนั้นกุ้งผมอยู่ที่สามสิบสองตัว
ค่ะ
ก็เลยสอบถามทาง ทางพวกทางกลุ่มทางกลุ่มที่ที่ที่อยู่ด้วยกันที่ช่วยก็มีแนะนำมาให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูเป็นแอมิโค
ค่ะ ค่ะ
ลองลองลองเสริมดู ในปริมาณ ห้าถึงสิบ กรัมพอลองใช้ดูเอ่อมันลดไซส์ได้จริงๆ
ค่ะ
ก็เลยติดใจแต่เราเอามาปรับใช้ในในในการเลี้ยงตลอดขอบตั้งแต่เริ่มแรกในปริมาณที่บางลง
ค่ะ
เพราะเราไม่ต้องการอัดอะไรขนาดนั้นแต่แต่ในช่วงนั้นอ่ามันเราต้องการเร่งสปินจริง
อืม ค่ะ อย่างนี้คือเทคนิคการใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เอนไซม์อย่างตัวแอสมิโคอย่างเงี้ยค่ะพี่ไผ่คือคือเอาไปใช้คู่จับกับช่วงของอัตราการโตที่มันที่มันเพิ่มขึ้นมากๆในช่วงแรกหรือว่าตอนนี้คือพี่ไผ่ใช้ตลอดทั้งช่วงเลยตั้งแต่การเลี้ยงนะคะ
ใช่เริ่มตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยก็ตั้งแต่อาหารเบอร์หนึ่งเลย
อืมก็คือ ค่ะ แต่ว่าปริมาณ
ก็แต่เป็นอาหารที่บาง
ค่ะอืมปริมาณพี่ไผ่ก็จะลดใช้ลงมาเพื่อให้เรื่องของต้นทุนมันเอ่ออยู่ในระดับที่รับได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ครับ เพราะถ้าไม่นั้นก็ก็จะสูงเกินไป
ค่ะก็อย่างที่พอจะทราบมาบ้างว่าเอ่อกุ้งเนี่ยเวลามันมันโตขึ้นหรือว่ามันเพิ่มขนาดไซส์ขึ้นเนี่ยมันจะมีการลอกคราบใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้ามีการใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่มันค่อนข้างที่จะกระตุ้นในเรื่องของการโตเร็วอย่างพวกเอนไซม์อย่างตัวที่พี่ไผ่ใช้อยู่ก็แอสมิโคนะคะทีเนี้ยเอ่อกระแตขอสอบถามหน่อยค่ะว่าพี่ไผ่มีเจอปัญหาลอกนิ่มบ้างหรือหรือเปล่าคะ
อืม อ๋อไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอเลยใช่ไหมคะ อันนี้ขอสอบถามเทคนิคเรื่องของการเตรียมน้ำหน่อยได้ไหมคะว่าพี่ไผ่มีการเตรียมน้ำยังไงบ้างในในเชิงของฝั่งที่เป็นเรื่องของการแร่ธาตุที่เกี่ยวข้องกับลอกคราบเนี่ยค่ะ
ได้เราตรวจน้ำทุกวันอยู่แล้วเป็นเป็นจุดแข็งของเราเลย
อืม
ตรวจน้ำทุกวันอะไรขาดเราก็เติม
ค่ะ
ซึ่งถ้าปัญหาลอกนิ่มเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับพวกแคลเซียมแมกนีเซียมที่ ที่มันขาดไป
อืม
ทำให้ไม่เพียงพอกับปริมาณกุ้ง
ค่ะ อืม
ที่ต้องการใช้
ค่ะ อย่างนี้เอ่อกระแตรบกวนสอบถามนิดนึงค่ะว่าตอนนี้พี่ไผ่สมมติว่าตรวจตรวจน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ไผ่ดูค่าเป็นในเรื่องของอัตราส่วนยังไงบ้างค่ะสำหรับตัวแร่ธาตุใช่ค่ะ
อัตราส่วน สูตรอัตราส่วนนี้มันเป็นของมีคนคิดอยู่แล้วแล้วเอามาใช้กัน
อืม อืม
ของในกลุ่มกลุ่มเราเนี่ยครับ
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นของทางพี่อ้วนสุพรรณที่คิดอัตราส่วนนี้มา
ค่ะ
เป็นของน้ำจืดนะฮะ
อืม
อ่าเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแคลเซียมหนึ่งแมกนีเซียมหนึ่งแคลเซียมร้อยแมกนีเซียมร้อยประมาณนี้ครับใกล้เคียงอยู่แค่นี้อ่าไม่ไม่ไม่มากไม่ไม่เพี้ยนเกินไป
ค่ะ อืม
ประมาณ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องตรวจน้ำทุกวัน
สำคัญมากจุดแข็งเลยอันนี้
โอ้อืม เพราะว่ากุ้งไม่ได้เราคาบแค่ที่พี่ไผ่บอกไม่ได้ว่าวันพระกับวันโกนนะคะใช่
ลอกทุกวันใช่แล้วก็เขาพูดมาอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถรู้อะไรเกี่ยวกับกุ้งได้นอกจากตรวจค่าน้ำนี่แหละครับ
ค่ะ อืมจริงค่ะ
อันนี้อาจารย์บอกมา
<laughs> ค่ะอีกสักคำถามหนึ่งค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะว่ากระแตอยากจะรบกวนพี่ไผ่ช่วยช่วยฝากหน่อยหรือว่าเป็นแนะนำถึงเกษตรกรหน่อยสำหรับ ผู้เลี้ยงที่อยากหันมาเริ่มเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทนแต่ว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของการโตยังโตได้ไม่มากพอแล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของวันเลี้ยงที่มันค่อนข้างยาวนานจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ให้ให้เหมาะสมกับการที่จะมาเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์นี้แล้วก็ได้ลดระยะวันเลี้ยงได้ด้วยเหมือนเหมือนที่พี่ไผ่ทำเนี่ยค่ะ
สิ่งแรกเลยคือ สายพันธุ์ทนข้อเสียของเขาคือระยะเวลาแต่เราต้องเลี้ยงให้ได้ก่อนนะฮะสิ่งแรกเลยคือต้องเลี้ยงให้ได้ก่อนจากจากสายพันธุ์ทนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าถ้าเลี้ยงได้ในระยะเวลาที่นั้นแล้วเราค่อยมาเอ่อเริ่ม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 ลดระยะ
ค่ะ
อย่างอย่างของผมก็เรื่องแร่ธาตุ ตั้งแต่วันแรกเลยตรวจน้ำตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์เสริมเอนไซม์แอมิโคเอ่อเสริมเอ่อบำรุงตับพวกอะไร พวกนี้ครับแล้วก็จะมี สารไอสารบางตัวที่ที่เราใช้อยู่ตลอดทั้งครอบ
อืม
มันจะช่วยลด ระยะเวลาได้อย่าง
ค่ะ
รอบที่ผ่านมาก็ ของสายทนนะฮะเก้าสิบเก้าวันสามสิบสี่ตัวก็ก็โอเคอยู่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ในระยะเวลาเท่านี้ก็ปิดบ่อไปสวยงาม
แล้วก็ในเรื่องของปัญหาค่าแอมโมเนียในไตก็ไม่พบด้วยใช่ไหมคะ
ไม่พบเพราะตอนนี้มันเราเราว่ามันอยู่ที่อาหารด้วยตรงนี้
อืม อืม
เป็นอาหารโปรตีนต่ำ
ค่ะ
แอมโมเนียไนไตรท์เลยไม่ไม่ไม่สูง
อืม ก็ได้ความรู้ไปอย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับเทคนิคของการเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์ทนแล้วทำให้โตไวนะคะแล้วก็สามารถลดวันเลี้ยงได้นะคะก็กระแตขอขอบคุณพี่ไผ่มากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้ในในวันนี้แล้วก็
ยินดีครับ
เอ่ออย่าง อีกจุดหนึ่งนะคะที่อยากจะเสริมในเรื่องของเกษตรกรเพราะว่าพี่ไผ่เนี่ยอย่างที่เราฟังกันมาก็คือเรื่องของการเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลน้ำข้อมูลการเลี้ยงค่อนข้างที่จะละเอียดเลยใช่ไหมคะพี่ไผ่
สำคัญมาก
อืม
เป็นสถิติที่เราดูเราดูย้อนหลังได้แล้วก็เอามาใช้ในอนาคตได้ครับ
ใช่ค่ะก็อันนี้เองเนี่ยเป็นจุดอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้พี่ไผ่เนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะ ทำในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเลี้ยงต่างๆให้สามารถที่จะทำให้กุ้งสายพันธุ์ทนเนี่ยโตเร็วได้นะคะก็วันนี้ขอขอบคุณค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ ช่วงอควาพาซ่าทุกท่านคงจะทราบดีนะคะว่าลำไส้กุ้งนั้นแสนสั้นแค่ไหนนะคะบางทีเนี่ยอาจจะย่อยอาหารได้ไม่หมดวันนี้เราขอนำเสนอ ASMECO นะคะเอนไซม์ที่จะช่วยย่อยอาหารที่อยู่ในลำไส้กุ้งนะคะซึ่งใน ASMECO เนี่ยมีเอนไซม์มากมายหลายชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรตีเอสไซลาเนสแพคติเนสมานาเนสกลูคาเนสนะคะหรืออะไมเลสนั่นเองมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งตัวนี้เองจะช่วยลดการขับแอมโมเนียนะคะจากโปรตีนในอาหารที่กุ้งเองไม่สามารถย่อยได้นะคะและยังเพิ่มในส่วนของตัวอัตราการโตของกุ้งให้สูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆที่จะช่วยให้คุณเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการเลี้ยงและทำให้คุณเลี้ยงได้อย่างยั่งยืนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการรู้รอบบ่อไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เอา
เอาเราด้วยเหรอเรานึกว่าเรื่องแขกรับเชิญพิเศษมา
เขาบอกเอาทั้งหมด
เอาเอาใหม่เอาโอเคโอเค
พูดเองว่าทั้งหมด